สิลงแล้วบ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป้าคือใส่เต็มแท้ ทั้งรถกูสิมาหักสติ บ่ ป้ามันคือใส่เต็มแท้แพท เฮ็ดเวียกร่วมกับพี่น้องมื้อนี้ป้ามันหนักโพดได้นี่นะ
นี่แล้วเนี่ย ต้องล้างสอบจะไม่ได้ส่งกันเลย
คานหักแล้วบ่แห้ง
ถ้าที่ส่งกันต้องล้างสอบเลย
ตัวนี้รถเขาสิมาอีกบ่
อันนี้หินของเขาต่างหาก
ตัวน่ะใส่ สิลงเฮ็ดพายประธานพี่น้องเอ้ย ยางบ่ได้แบนบ่ฮะ ยางแบนข้างหนึ่ง เฮ็ดเวียกร่วมพี่น้องมื้อนี้เขาเฮ็ดเวียกร่วมเขาทำบุญก่อนเนาะ เขาแม่เพิ่นออกไปใส่บาตรเมื่อเช้านี่ก็เลยบ่ได้ออกมาเลยเข้ามาจนดึกเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยหลังจาก เฮ็ดหยังแล้วอยู่เฮือนแม่น้องอาเต้ เฮ็ดพายประธานพี่น้องเอ้ย มาเอาดินรวมอยู่ วัดเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งอยู่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ลงไปเบิ่งอยู่พายประธานเนาะ นำลงไปเบิ่งกับพี่น้องมื้อนี้พ่อน้องที่แท็กเพิ่นบ่อยู่เพิ่นให้เฮา ลงมา เฮ็ดนำเขาเจ้าแทนแต่เฮาบ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องเฮาก็ คือเห็นนี่แหละสี่นิ้ว <laughs> เอารถไถมาแก่ดินรวมลงพุ่นแหล้วพี่น้องพายประธานโอ้ มึงคอยเด้อมึงต้นคะน้านะเด้อ ใกล้เติบเด้อพี่น้องจากบ้านลงมาหาพายประธาน พุ่นแหละอยู่ส่งพุ่นแหละลุ่มบ้านหมู่เฮา อ่ะลงพบพ่อกันอยู่พายประธานพี่น้อง คนลายอยู่นะ คนลายอยู่ อันนี้ร้านสาว พ่อของพ่อของแม่พ่อของพ่อนางเนี่ยก็เป็นอ้ายแม่เฮาแหละ
มาลุกขึ้นมาแล้วหมดแดกครับ
ไปไป สิลงพุ
ตีน
ฮะ
เออเข้ามาที่ลงกูแล้ว
ไปลง
ลุกมา
อืมจะเป็นพ่อน้องแทนเห็ดเส้นรถไทยข่อยขาข้านจนโก่ง แก่ดินทราย สิบกระสอบ ถ่ายยังอีกบ้านนี่ ได้ของลงไปตอนเขาจะนำพี่น้องเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกอะ ได้เอ็มร้อยกับน้ำขวดพี่น้องลงไปตอนประชาชนเฮ็ดเวียกอยู่ในหันเนาะ ของในหันก็หมดแล้วคอขอดเอาพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินไปซื้อต่อบ่มีเงินไปซื้อของมาขายต่อแหละ <laughs> ไปพ่อกันอยู่พุ่นละพี่น้อง พ่อกันอยู่ห่วยพุ่นละ ฮอดละพี่น้องฮอดแล้ว เอาพ่อ
อ่าขอบใจขอบใจ นี่เด้อเอ้ยน้องเอ้ยน้ำ
<laughs> น้ำมาเลยที่จอกนะฮะ ห่อนเด้ ยังตักมากอยปูนนะเนี่ย
แม่เห็นยังกะ แซ่บร้าน นี่ขายร้าน
พ่อคุณโน่โอ้ยตะเขียวเว้ย
เออยังรอเหมือนเดิมอยู่พี่น้องเอ้ยสบายดี
มัน
โอ้ยมาเลยบุคคายังจำแน่นิดนึง
<laughs> จนบ่เห็นพะนะฮะ
แต่เศร้าบุคาข้าวจนพูนน้ำบ่ทายยังบ่เช่าเฮ้ยจะขาวเนี่ย
ปื้อปื้อ ตายน้ำเศร้าวะอืม
วันนี้บอกกะค้าอยู่แล้ววะ
<laughs> ไปเบิ่งทางนั้นก่อน พายปะทรานมันหัวบ่
เอาลงไปเห็ดตะหมูได้จะกิน เดี๋ยวเอาลงไปเห็ดก่อน
ยายเอ็มลอยกันแล้วพี่น้อง
กองไก่มันมันสิคนง่าย อันนี้ซักที่ซ่าอยู่วัดได้เรียนเรียนกันอยู่ก็ ดึงนู่นนี่ครับ
ยังได้ฮะไปไหนย่านเด้
เด้อ เบิดคุณยายก็บ่ได้กินขอโทษขอ
<laughs> คุณยายก็บ่ได้กิน มันหัวพี่น้องเอ้ยพระประธานพี่น้องจะเห็นอยู่ดอกในคลิปบ่ได้กันเนาะคลิปจอตะกี้มองหามาเล่นน้ำแต่กี้ๆพี่น้อง อืม ชาวบ้านซอยพากันซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ผู้มาผู้บ่หั่นแหละเนาะได้ก็ติดเวียกติดงานไผมัน เบิ่งสิลงทางหลุมก่อนบัดนี้ ก็สักพอน้องได้แท็กนั่นแหละจะมาเห็นหมู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ติดธุระเพิ่น ก็เลยบ่ได้มา
จังได้ อย่างแห้งแบบว่า ดีแล้วมัน
เอาเอาพวดเลยเฮ้ยเอาพวดนี่
กำลังขวดทองคำอยู่ เขายังได้ขวดเอ็มร้อยเจ้านะ <laughs> เขายังได้ขวดเอ็มร้อยเจ้านั่น สามัคคี คือพลังพี่น้อง สิขวดขึ้นแล้วก็เทปูนเทหินเททรายลงพี่น้อง เฮ็ดทุกปีทุกปีก็หัวทุกปีทุกปีพี่น้อง ในครั้งแรกคือเราจะมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ บรรณมองขวดทองคำพี่น้องมาเบิ่งซอยกัน อืม บูคันหน้าลงมาเปื้อนเบิด <coughs> ขี่รถจักรหลัดคันหน้าลงมาได้พี่น้องเป็นไหหน้าเขาเจ้าถงหน้า จังผ่านลงมาหอดพายประธาน นะสาย
เขียนน้อยหลายๆเท่าเลย
ของบ่ถือของถืออันนั้นนำ
มัดนั่นน่ะมัดสองมัดสาม
อันบัดเมื่อในสิหลักเอาทงกบเมื่ออ่อม
เล็บเจ้าเสือแดงนั่น
ใช่เออ เพื่อเป็นกันเลาะหาเย็นน้ำสมพี่น้องบ่มีจอก เย็นใส่ขวดเอ็มร้อย นานมาหอดถ้ารถไทยคันน่ะ หอดน้องแทนลงมาหอดละ
โอ้ยดามเสีย
เสียมไป
ไอ้น้อยคนเช้า
บ่ได้ขึ้นโคกห้าขี้ซี่หัวหกบัวบ่ เฮ้ยยุดมื้อนี้นะ หัวบัวกับยาเอาเลยขี้ซี่เดี๋ยวขอบ่ยาจะคือบ่ไปหา
ขายเลยนะวาดนี่
บ่มาค้าให้แม่บ่
อืม
อืมห้ามบ่อยู่ให้เนาะ
มันเช่าเนาะ
มันอันนั้นเนาะจังมันเป็นใดๆเนาะ
มื้อนี้ก็ลงมาเฮ็ดอันนี้เขาซะก่อน
<laughs> โจมลงมาน้ำนะสู้เขาเจ้าอยากน้ำอยู่นี่ บ้าผู้เจ้ายืนอยู่พี่ไอ้ลอย <laughs> ผู้เจ้ายืนอยู่พี่ผู้เจ้ารถอยู่พี่ สิไปปล่อยน้องหวยได้อีกรถไทยคันเดียวเสียสาเหตุหน้า โอ้ย
นี่กันปาดปาดกูทุกตัวนี้
ตุกหน่อยนะ เออตุกคกแล้วใส่ผ้าไปเอามาปาดหาเจาะบ่มีบัดนี้พี่น้อง
ยืมเนี่ยน้ำโคกนะเออเออ
โธ่ไอ้หำแหละเฮ็ดเวียกร่วมแทนพี่อ้าย โอ้ผู้เอาลงทางผู้หำเออ
แกนี่แปะแล้วอ่ะ โอ้ย
ครับเอาไปจอดไว้พุ่นเด้อบ่ห่มพุ่นเด้อ
นี่ไปเลยกระตุก
นี่ขึ้นวางหินอยู่
เราเอามันน่ะมัน
อ้าวตายพร้อมแล้ว
แล้วทำแหละ เด็กเจอกินยินอะไรยังจะว่าอยู่ตรงนี้ว่ะ
เพิ่นพลาดปูนเลย ปูนถึงน้ำมันก็พลาดสิ หมุนออกลอก
ไม่เชื่อเพื่อนให้เลยเกี่ยวให้นะ
ลูกหักกินเบิ้ลละบ่วง
ฮะ เป็นหยัง
มาเบิ่งรถ
จะเหยียบรถเฮาฮักติ
บักแพทเหยียบรู้เอง
ปาชิโทไผสิเลยไม้แทนเฮาบัดนี้
ไม่ไม่ขาวโอ้ย
ฮะ
เลยนะ เลยกันเลยเท่านั้น
ดูพี่น้องเอ้ย แป้นรถจนฮักโพดโพได้นี่นะ
ลงลงทุนจำได้เนาะมันดินทรายมันหนัก
ดีเพิ่นบ่รู้เบิ่นน่ะ
อีกแค่หนึ่งจะได้ขอเหยียบขอเหยียบมันหักอยู่วัด
จนรถหักพี่น้องเอ้ย อันโตน้อยๆนะก็ได้
โอ้ยไม่มันแข็งอะใครอยู่
โอ้ย น้องเบาไก่พี่น้องเอ้ย
เพื่อนรถเพิ่นก็ได้
<laughs> มันเฒ่าแล้วเนาะหลายปีเลย เขากินพอแห้ง ส้มมักม่วงว่าซั่น ส้มมักม่วงก็ซ้อ หากบ่ได้อยากดอกสิมาเบิ่งซื่อๆแล้วใช้หน่วยม่วงนะ มักม่วงในวัดฮะนะ อืม มีแต่เขียวอย่าคุยหลาย อย่าได้เป็นวินตกตะพังหวยใต้ รถตัวนี้น่าสิเป็นหินเนาะ เพราะว่าทรายแกงมารอบสุดท้ายนะหิน คือสิเบิดบัดนี่ สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้หั่นน่ะ
ไปเหรอ
มันหวานอยู่แจ่วนะ บ่หวานปานใดเบิ่งกับ เบิ่งกับบ่หวานปานใดดอกคือ
แต่มันเจียวตั้งอยู่เจียวเจียวบอกพริกตัว
<laughs> เจ็บปลาแดก กำลังเกยน้ำก็ไม่ตะหวยพี่น้องมากอยปูน อืม เรียนๆต่อๆกันพี่น้อง สวยกันคนละไม้ละมือ โอ้ทางนั้นก็กำลังหิวปูนลงมาพี่น้อง ขวัดขึ้นเบิดเลย
ตามเบยตามเบย ยังยังยัง อ๋อขู่มาเงินพี่ป้า
หลายคนเนี่ยยังก็แล้วไว้เนาะพี่น้อง
ประหยัดยังปีง แต่มันไม่มีกระดูก
ผู้ก้อยก็ก้อยผู้ส้มก็ส้มผู้หิวก็หิวพี่น้องเอ้ย ซอยกัน คนละไม้ละมือ อ้าวอ้าวมีหยังบัดนี้
ให้ไปให้ผู้สูงบ่จะมากระเด้วอย่างนั้น พอดีบ่
คนสูงน่ะมันพูดถือ เขาแต่งถือ
คนเตี้ยนะครับลุกหน่อยลุกหลัง
เนี่ยน่ะหมวกให้บ่ได้ตาเดียวให้นะ นี่ทางหลังพี่
พ่อ
คือกระยาเราก็มีหมวกโต๊ะดอกหมวก
เอาก็สิขอเก็บภาพเพียงหนึ่งเท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีคนเมื่อยก็จะลงไปเปลี่ยนเขาเจ้า คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจสแดกนี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย ที่อยู่ดันมาถึงมื้อนี้ สบายดี